โอเคสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสิไปแย่ไข่มดแดงมื้อนี้ นี่ได้แล้วไป
เป็นแย่ไข่มดแดง หาไข่มดแดง
มันเคยแน่มัน
หาไข่มดแดงเด้อป้าลุงเด้อ
มาใบฟ้า
ยัง
ที่สิได้ห่างมันบาด
เนี่ยไข่หางมดแดงบ่เห็นหางมันเลย เห็นหางมดแดงเลยเด้อจ้า หางบักใหญ่เลย อันนี้ก็ห้าสิมาแย่ เดี๋ยวเอามันมาแย่
นี่เบิ่งปลาลุงไว้ มีไข่บ่ปลาลุง
ไข่ตกลงเลย
ฮะ
มีแล้วไข่ผูผูคมมาลายนะ ป้อไข่ลายพี่น้อง ไข่ลายขนาด ผุผุผุเลย
ครึ่งก็ครึ่งไหล นี่ยังบ่ตื้มพี่น้องยังเป็นไข่ข้าวสารเด้อ ครับ เด้อเด้อโอ้ยคนเหยียบไม้ก็มี ฮะ
พี่น้องไข่มดแดง
นี่สำเร็จเลย
แต่ไข่น้อยๆ
ได้ไข่ลี
เห็นห้างที่สองเด้อจ้า มันสูงปลาลูกเอ๋ยอันน้องจ่ายก็ซุ่มกล้องเข้า ทางที่สาม เติมมาจากถึงไหมแมน
หายบาดดิ อืม อืมขาขาตา เอ๊ะ อ๋อ
บอ ไข่หลายเลย
ไปกันเด้อ
ไข่ตึงบ่แม่ตัวน่ะ เออเออหมดกัด เบิ่งไข่ไข่มดแดงอยู่หัวให้แม่ หลาย
โอ้พยายามจะครอบละ เอาเนี้ยก็ละ มันทันละเป็นไข่ตึงพี่น้อง อยากกินแห้งก็เลยไปแย่ ทำความสะอาดแล้วแต่ยังบ่เบิดพี่น้องยังมีแม่เป๊ะยังมีแม่มันอยู่มันยังสมอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็สิ พอสำนี้แหละ สิมาก้อยกินข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง เด นี่ มันยังเป็นกันไข่ลีบอยู่พี่น้องมันยังบ่ตึงคัก เด แต่ว่าก็โอเคอยู่ สำนี้ก็เซฟคือกัน แล้วแล้วจ้าก้อยไข่มดแดงของเฮา อู้สีสันสวยงามพี่น้อง ไข่ลีบเนาะมันเป็นไข่ตึงพี่น้อง แม่เพื่อกันยังแลนอยู่ แต่จานบักใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ก็ครัวร่วมมิตรของเฮา มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้องกินข้าวเที่ยง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเที่ยงเด้
สบายดีป้าลุง
อ
สบายดีป้าลุง
ก้อยไข่มดแดงที่ยั่วพี่น้อง ปีนี้หาก็ได้กินเลยเด้อ ยังพอจึงค่ะครับ
ไข่ป่ายมั้ง
อืมไข่ไปข้าวสารอืม กินจนเข้าบุกปาก มันบหวานซ้ำไข่ตึงมันเนาะ มันอย่างแมวถึงเหือนเดี๋ยวหลังสีบุบะบุบะ
กินข้าวแบบโอ้โห
หลังสีจะขาดไปละ
หลายปีละจน มีเงิน อาถามทึก คือทึกปีละ
เออ
เงินขาย เขาก็กิน
แมวแมว
คนก็เลยบอกหัวไปชนดูตก
อันนี้มาเอาเพื่อนนี่มาพี่เอายัง
ให้เป็นงานมาเช่าโรงงานในค่อยด้วย
แม่จุกรรมมันกินมาได้พิษนั่นนะพี่เนาะ
อืมคือแล้ว มันแดง มันแดง เอาเดินกินได้
พิษกรรมแมวอ่อน กินได้ก็ห้าหกเดือนไม่กินได้ อืม มันได้กินข้าวเด้อ กันเลย ส่งเสียงแล้ว
ดีจังโบ
เนี่ย เยอะแล้ว อยากกินข้าวพี่น้องสวย
อืมมันสองโมงอ่ะ
หนึ่งโมงยังแล้ว
มีโจ้มีจ้อย
ไปหาเบิดครึ่งมือได้พอง่าย เห็นผม เอ้ยส่งเสียงเอา อืม เสียงดังพังซัด มีแต่คนหิวน้ำเนาะเฮ้ย
มาคุยมา
ฮะ
มาคุยมา
มันหวาน
อืมหวาน อืม
มะเขือ มะเขือมันหวาน อิ่มเลย
เรียกมันไก่ให้แม่ในหันนั่นสะพายใจเอ้ย ไปตีให้น่ะ
สไตล์เพิ่นบ่มักกินปานใดเด้อไข่มดแดงเนาะ แต่เพิ่นมาเพิ่นกินคั่วรวมนี่
ไปตักน้ำไปตักยา กินเลย ไม่กินนมด้วย ลดน้ำมาจ้ะ
แซ่บ อาหารป่าแซ่บอาหารป่า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่บอกข้ามโฆษณาสะอึ่งเด้อจ้า ให้สะอึ่งมีรายได้นะพี่น้องขอบคุณจ้าสบายดี
อืม บาย